คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำครัวคนคุกนะคะพี่เอสจะทำข้าวผัดสไตล์ในคุกให้เรากินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไง ป๊าเตรียมของเสร็จยัง
มาแล้วล่ะจ๊ะ
ใช่จ้า
นี่ป้าทำเตา VIP กินเลยนะเนี่ย
สุดยอด
สวัสดีครับ ผมเอส ร่มเกล้านะครับ
กระทะคู่หู
วันนี้เมียอยากทานอาหารข้างใน ก็ ทำให้กินเลยนะครับ เตาก็ EP ที่แล้วนะครับ เตาคนข้างในนี่คือเตา VIP ถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะครับ กลับไปดูนะครับ ถ้าใครยังไม่ดู เตา VIP นะครับ อันนี้ ก็เตานี้ น้องๆเห็นว่าใช้งานอยู่ตลอดน้องเหมือนนั่งลงก็ได้เดี๋ยวควันเปิด โดนควัน เตานี้ใช้งานอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ทำกินอยู่ตลอด ก็เราก็จะมาก่อไฟก่อนง่ายๆตำพริกเลยก็ได้ตำพริกกระเทียมเลย
ตำพริกเลยไหม
จะทำข้าวผัดให้กินนะครับทำข้าวผัดให้ เมียกิน ก็ คลิปผมก็จะออกไปให้ดูเรื่อยๆนะครับ มีอีกก็หลายคลิปอยู่นะครับ ทำอุปกรณ์การพนันนะครับ ทำ กระเป๋าทำ กางเกงผู้หญิงข้างในนะครับกางเกงไม่ใช่กางเกงผู้หญิงกางเกงตุ๊ดนะครับ กางเกงกระเทยนะครับ เดี๋ยวก็จะทำให้ดูนะครับ ช่องอ่ะที่แรก ก็บอกเมียว่าเอ้ย ช่องป้าคอนเทนต์มันก็จะหมดแล้วใช่ไหมเมียว่าเราก็ทำอย่างอื่นเยอะแยะนะครับอาจจะทำกับเมียก็ได้นะครับอาจจะทำกับเมีย ก็เดี๋ยว EP หน้านะครับเดี๋ยวจะ เล่าว่าคบกันได้ยังไงนะครับ คบกันได้ยังไงเจอกันที่ไหน
มีแต่คนอยากรู้
มีแต่คนอยากรู้ใช่ไหม
กว่าจะได้กินนะคะทุกคน
โอเค
กว่าจะได้กินนะคะ
เราตั้งเตาไปได้ทีละหนึ่งโคกแล้วใช่ไหม
เนี่ยละเอียดแล้ว
ก็วันนี้ เตา VIP ไม่พอนะครับเราก็จะจัดกระทะ VIP ให้ กับหมวยด้วยนะครับ VIP กับหมวยด้วย เอาแบบ VIP ทุกอย่าง นี่เตา VIP มันดีอย่างมันพัดลมตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วความอุละอุด ละอุเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างใน
อยู่ในคุกก็คือต้องก่ออย่างนี้ใช่ไหมป๊า
ใช่
แล้วถ่านมาจากไหน
ถ่านไม่มี
อ้าวเราใช้อะไรก่อ
ใช้พวกขวดพลาสติกพวกเศษไม้เศษอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วมีไฟแช็กด้วยเหรอข้างในอ่ะ
มีแต่ก่อนมีอยู่ แต่ก่อนก็เอามาจากเจ้าหน้าที่ไง
อืม อ๋อ
เจ้าหน้าที่เขาเมตตาบ้าง ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ให้เขาก็ลักลอบเข้ามาบ้างแต่ส่วนใหญ่ถ้าเจ้าหน้าที่เขาไม่มาให้ใช้เลยเขาจะแบบให้ยืมจุดอะไรเงี้ย ก็มีบ้างโอเค
อืม ติดแล้ว
ได้ที่ได้ที่ ข้างในเนี่ย ก็คือว่า มีข้าวลงครัวเขาจะมาเป็นถังใช่ไหม
อือฮึ
กับข้าวมันไม่อร่อยอย่างเงี้ย เขาก็ทำข้าวผัดกินมันก็ค่อยยังชั่วขึ้นแล้ววันนี้จะทำข้าวผัดให้กิน
จ้ะโอเคจ้ะ
น้ำมันมาเดี๋ยวป้าแกะเอง นี่ โอ้โหตำอย่างนี้ได้ผัวแน่เลย <laughs> ทำอย่างนี้ได้ผัวแน่นอน
อืม
นี่ใส่น้ำมันไปหน่อยเดี๋ยว
อืม ลงเลยกระทะ ลงได้แล้ว
เราทานลงได้ยัง
ได้แล้ว
ไฟก็ ติดเรียบร้อย เครื่องปรุงของเราเหมือนเดิม
สามอย่าง
สามอย่างเหมือนเดิมแล้ววันนี้ป๊าป๊าจะเอาให้กินถาดหลุมด้วยนะครับ เพิ่มโอ้โหถาดหลุมนี้ดำปีเลยเดี๋ยวล้างก่อนแป๊บนึง
เพิ่มความอรรถรสใช่ไหม
เพื่อความเป็นอรรถรส
เหมือนแบบว่าสมจริงอะไรอย่างเงี้ย
ใส่น้ำมันมายัง
ใส่แล้ว อืม
ทำแบบสไตล์ข้างในเลยนะ
จ้ะ
อันดับแรกเลยต้องใส่ นี่ก่อนพริกกระเทียมนะครับใส่เข้าไปเลย
ข้าวผัดใส่ด้วยเหรอวะ
ฮะ
ข้าวผัดใส่ด้วยเหรอ
เพิ่มรสชาติ เพิ่มรสชาติ
ไฟแรงมาก
เดี๋ยวน้องๆก็จะได้รู้อ่ะ EP หน้านะครับว่าใครจีบใครนะ ระหว่างพี่เอสกับพี่หมวย วันนี้ทำกับข้าวให้เมียกินก่อน นึกยังไงไม่รู้อยากกินอ่ะ
เอาก็อยากชิมไงว่ารสชาติเป็นไงรอบนั้นชิมปลาระเบิดอ่ะกินได้ไงก็ไม่รู้
ผัดให้มันหอมๆก่อนนะครับ รับรองได้กระทะปลากระทะขึ้นห้างเลยเนี่ย
ไม่เหมือนใครกระทะไม่เหมือนใคร
ใครอยากชิมแวะไม่ได้เลยนะครับพัทยาแน่ <laughs> ของดีอย่างงี้ของดีจามแล้ว
เชฟเอสนะคะ
เชฟเอส
เชฟเอสร่มเกล้า
เดี๋ยวต่อไปอ่ะอาจจะทำคลิปกับเมียนะครับผมนึกออกนะผมจะทำกับใครเพราะว่าเราอยู่กับลูกกับเมียตลอด พอเราอยู่กับลูกกับเมียตลอดอ่ะเราก็ต้องทำกับเมียเราดีกว่า ใช่ไหม
ใช่
ก็ทำกับเมียบ้างอะไรบ้างถ้าน้องๆชอบก็จะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับกับเมีย ที่รักใส่ข้าวก็ไปเลย ช่วยกันช่วยกัน พอไหมแค่นี้
ถูกไหม
ฮะเอาอีกถุงใส่เข้ามาเลยผัดให้พี่ตุ๊ดกินด้วย
เผื่อพี่ตุ๊ดด้วยพี่ตุ๊ดบอก
เผื่อตากล้องด้วย
ข้าว
นี่ฮะเราก็ผัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ผัดข้าวไปเรื่อยๆนะฮะให้มันน้องๆไปทำกินเองก็ได้นะครับที่บ้านนะเผื่อวันไหนเราไม่มีกับข้าวกินนะ
มีแต่ข้าวกับไข่
มีแต่ข้าวกับไข่ นี่
อะไรอีกซอส
ซอสใส่มาเลยจ้ะ ข้างในทำก็จะเป็นสีนี้นะครับใส่มันเลยโอเค น้ำตาลนะครับ นี่
ขนาดไหน
ใส่ไปเลย
โหมันไม่หวานไปหรอเนี่ยป้า
ฟ้าไม่ได้เป็นคนใส่ หนูอยากกินหนูก็ใส่เข้ามาแค่ไหน
หนูว่าใส่ซอสอีกไหม
ใส่น้ำปลานิดนึง โอ้โหน่ากินมาก
พอไหม
น้องๆไปทำกินได้นะครับทำอย่างนี้ พอเราทำกินเสร็จนะน้ำพริกกินกับน้ำพริกอะไรโคตรอร่อยเลยนะครับเนี่ย แต่วันนี้เราจะกินเปล่าๆเราไม่มีอะไรเราก็กินแบบพอเพียงครับกินกับเมีย
เพราะว่า ไข่ก็ไม่มี
ไข่ก็ไม่มี
<laughs> ผัดข้าวกับพริกนะคะก็คือข้าวผัดกับข้าวผัดพริก
อ่ะหนูผัดไปเรื่อย อ่ะคราวนี้กล้องตามผมมา เรามาขโมยผักพี่ตุ๊ดกัน นะครับ ผักพี่ตุ๊ดปลูกไว้นะครับอันนี้ผักปลอดสารพิษของพี่ตุ๊ดนะ ปลูกไว้ไม่ได้กินนะเนี่ยวันนี้จะกินนะเนี่ย ปลูกไว้แกไม่กินเรา อะไรนะครับ
นี่ต้นอะไร
อันนี้ ผักอะไรไม่รู้กวางตุ้ง
วางตุ้งแคระ
กวางตุ้งแคะของพี่ตุ๊ด ตุ๊ดปลูกไว้นะครับ กวางตุ้งแล้วที่สำคัญเราก็เอาหอม ผักชีเหรอ ผักชีนี่ ผักชีของพี่ตุ๊ดนะครับไป ผักที่บ้านเราปลูกไว้นี่แหละเมล็ดพวกนี้นะครับน้องๆไปซื้อ เราไปซื้อเมล็ดนะครับไปโรยๆไว้ตามดินที่บ้านมันก็ขึ้นนะครับเนี่ย ดูมวยผัดเลย
สีน่ากินมากนะคะทุกคนดูสีข้าวอ่ะ ก็คือ
โอ้ยหน้าตาดี
ใช่ แต่เราต้องมาชิมรสชาติมันว่า จะเป็นยังไง
หน้าตาดีอยู่แล้วเพราะมันเป็นกระทะ VIP
คล้ายๆกับกะเพราข้าวคลุกกะเพราคลุก
ฮะ
ใช่ค่ะ อุ้ยผักชีโตแล้วเหรอ
แล้วก็ ฮะ
ผักชีโตแล้วเหรอ อุ๊ยไม่ตรง
เอา คนเลย ผักชีพี่ตุ๊ด
โตไวนะเนี่ย
ใส่ให้หมด เนี่ยป้าคนให้หนูไม่ค่อยมีแรง
แรงน้อย
นี่ ทำไปเนี่ยคนมาดูนะครับกล้องเข้ามาดูเลย
โหยน่ากินอ่ะไม่มีไข่ก็น่ากิน
ไม่ต้องใส่ไข่เราประหยัดไง
ดีนะที่มันมีผักเนี่ย
มันเป็นสีสวยงาม
ใช่
อ่ะทีนี้ เอา อันนั้นมา
อือหือ
ทำให้เมียกินนะครับ
น่ากินจังเลย
<laughs> บอกแล้วจะติดใจ
ถ้าติดใจก็ต้องทำให้กินอีกแล้ว
มา ทีนี้ มีมีดไหม
แต่นั้นมันจะโหดไหมนะ
ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง ลองถ่ายขอบหมวยเลยดูสีเลยลูก
อืม
ขอกินหน่อยโทษนะกินแซ่บๆหน่อย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะ ASMR
ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ โอเค
อันนี้จะไหม้ไหมลูกพี่ เคลียร์
อร่อยนะทุกคนเนี่ยถ้าใส่น้ำปลาไปด้วยอ่ะ
เอา
เฮ้ย
เอาใหม่เมื่อกี้เราใส่น้ำปลาไปแล้ว
เสร็จแล้ว ฮะ
แต่ชิมใหม่นะคะ
อร่อยไหม
เพราะว่าเมื่อกี้ใส่น้ำปลาไปนิดนึง ชิมใหม่
นี่ฟังชั่วไหม หิวมา
อร่อย
อะไรนะจะอี้มันเหมาะกันนะ
อร่อยอร่อย
อร่อย ถ้ากินกับคู่กับน้ำปลานะคะเพราะเมื่อกี้เราใส่ซอสหน่อยมันก็เลยจืดๆนิดนึงถ้ากินแบบ มันจะออก
อร่อยครับ
เผ็ด
เผ็ด
ถ้าไม่ออกเผ็ดก็เหมือนข้าวคลุกน้ำปลา
ถ้าไม่ออกเหมือนข้าวคลุกน้ำปลาแต่อันนี้ก็ออกเผ็ดหอมหอมกระเทียม
ใช่ ใช่แล้วก็หอมผักชีนี่ไง อร่อย
แล้วไข่ไปฟองอร่อยนะ
ใช่
เนี่ยประหยัดนะครับน้องๆประหยัดเลยมีข้าวเราไม่มีกับเราก็ผัดนะบางคนมีข้าวอยู่บ้านไม่มีกับ ไม่กินเพราะว่าไม่มีกับจริงๆเอาไปผัดได้นะครับ ก็โอ้โห
อร่อย ลองทำดูค่ะ
ใช่ แล้วก็
มัน
ที่ไม่ค่อยได้คุยกันอะไรคุยกันก็หมวยก็คุยยังไม่ค่อยเก่ง
ใช่ค่ะ
เลี้ยงลูกเก่งอย่างเดียว ก็ตอนเราเจอกันที่แรกก็ อยู่ร่มเกล้าอยู่ร่มเกล้าเหมือนกันนะครับ รู้จักกันอยู่แล้วก็ ทักหากันใน Facebook นะ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
เออ
อุบไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ EP หน้าเดี๋ยวเราจะไปนั่งเล่า ให้ฟังเลยครับว่าเราคบกันได้ไงเดี๋ยวตามเราไปที่บ้านดีกว่านะไปเล่าที่บ้านนะ
12 นาทีแล้ว
จะได้ไปหาลูกด้วยนะครับ จะได้ไปหาลูกด้วย ไปที่บ้านอะไรจะได้ไปหาลูกด้วยส่วนข้าวผัดเนี่ยทำง่ายๆเลยนะครับน้องๆทำง่ายมาก
อร่อยด้วย
อร่อยด้วยนะครับทำตามสูตรเลยนะแล้วก็ไม่เผ็ดมาก
ใช่ค่ะ
เครื่องปรุงเรานะครับ ซอสน้ำปลาน้ำตาลแค่นั้นพอนะครับแล้วก็พริกกระเทียมแค่นี้นะครับ
คนข้างในเขากินแค่นี้ใช่ไหม
กินแค่นี้แหละ
ก็ถือว่าโอเคนะ โอเคกับปลาระเบิดอ่ะ
โอเคปลาระเบิดปลาระเบิดต้องใส่ไอหัวใจโจร
ใช่
อร่อย
ไม่งั้นมันเหม็นคาว
อร่อยไหมครับ
ฝากอะไรไหมฝากอะไรไหม
โอเค
เปล่า
มีผลงานอะไรไหมของหมวยมีช่องอะไรฝากไหมครับ
มีค่ะเปิดช่องมาแล้วชื่อ ช่องหมวยเอ็ดนะคะ
เอ็ดหมวย
นั่นแหละค่ะ ไว้
ยังไม่ได้ทำรางวงเลย
ยังไม่ได้ทำลงเลยแต่ว่าเปิดไว้อยู่ว่าทำคลิปเหมือนคลิปแกล้ง เหมือนพี่เอสแกล้งหมวยหมวยแกล้งพี่เอสหรือแกล้งทีมงานคนในบ้านอะไรเงี้ยค่ะเป็นคลิปแบบสนุกสนานแล้วก็ ฝากติดตามนะคะ เสื้อจับหมูทาดากางเกงจับหมูทาดานะคะแล้วก็ บะหมี่ถ้วยร้อนของเอสร่มเกล้า นะคะ ราคาถูกมากทักมาเลยนะคะในเพจเอสร่มเกล้าแล้วก็ฝากติดตาม TikTok เฟซเอสลบเอ้ย TikTok เอสร่มเกล้าแล้วก็ของหมวยก็คือหมวยหมวยนะคะ แค่นี้นะ แล้วก็เฟซเอสร่มเกล้าด้วย
EP นี้ ผัดข้าวสไตล์คนคุกให้ภรรยากินนะครับก็ จบไปเพียงเท่านี้ แต่ ต่อไปไม่แน่ น้องหมวยอาจจะเป็น ทำช่องคู่เลยช่องนี้นะครับอาจจะเป็นคู่กัน ไปหาสัมภาษณ์คนต่างๆนานาหรือว่าอาจจะทำเล่นกันสนุกสนานนะครับที่ช่องเอสร่มเกล้าเพราะว่า น้องๆบอกว่าให้ผมทำต่อไปอาจจะทำ คู่กับหมวยไปด้วยคลิปนะครับแล้วอาจจะทำละครคู่ไปด้วยนะครับก็ทำละครด้วยสลับกับคลิปเอสกับหมวยนะครับ วันข้างหน้าก็ไม่แน่นะครับเพราะว่า
นี่ค่ะ
คอนเทนต์ในคุกของผมก็ นึกอะไรได้ก็จะทำให้ดูนะครับโอเคครับ EP นี้เราสองคนลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาบอกข่าวว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์หมวยเข้ามาอยู่ในครอบครัวเอสร่มเกล้าในช่องนะครับ YouTube นะครับ ฝากหมวยด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
บ๊ายบาย กินต่อไหม
โอ้ยเผ็ดนะเนี่ย
เผ็ดปะ
เผ็ด
หนูโดนพริกเหรอ
ใช่ พี่ตุ๊ดมา หิวข้าวไม่ใช่หรอ